จังหวัดบุรีรัมย์เมืองแห่งความรื่นรมย์ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทยมีอาณาเขตติดกับประเทศเพื่อนบ้านทำให้เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ประกอบด้วยไทยลาวไทยเขมรไทยกุยและไทยโคราชและจากความหลากหลายทางชาติพันธุ์นี้เองทำให้พบร่องรอยหลักฐานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโบราณวัตถุโบราณสถานแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของขอมประเพณีภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลาย ศิลปะการทอผ้าไหมงานศิลป์ท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากบรรพบุรุษมาช้านานแฝงด้วยอัตลักษณ์ตามความหลากหลายชนชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้พบเห็นผ้าไหมประเภทต่างๆที่หลากหลายอาทิเช่นผ้าไหมมัดหมี่ผ้าหางกระรอกผ้าโห่เป็นต้น ผ้าไหมมัดหมี่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นผืนผ้าประกอบด้วยตัวซิ่นที่มีการมัดหมี่เพื่อให้เกิดลวดลายหัวซิ่นและตีนซิ่นย้อมด้วยสีแดงสดไม่มีลวดลายทอด้วยเส้นไหมทั้งผืนโดยไม่มีตัดต่อเย็บระหว่างตัวซิ่นหัวซิ่นและตีนซิ่นแต่อย่างใด นอกจากนี้แล้วผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ กับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์อีกด้วยกว่าจะเป็นผ้าทอที่สวยงามเริ่มจากการปลูกหม่อนสำหรับเลี้ยงไหมแหล่งปลูกหม่อนที่สำคัญอยู่ที่บ้านหัวสะพานตำบลบ้านยางอำเภอพุทธไทยสงฆ์มีทำเลที่เหมาะสมต่อการปลูกหม่อนใกล้กับลำพังชูแหล่งน้ำสำคัญที่ใช้ในการเกษตร
ที่นี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ปลูกหมอนเลี้ยงไหมมาแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะคะแต่ก่อนก็ไม่กี่ไร่ค่ะแค่ห้าร้อยกว่าไร่แต่ณปัจจุบัน สามพันห้าร้อย ไร่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ได้เป็นอาชีพหลักก็ใช่ค่ะเพราะว่าการทำนาก็คือหนึ่งปีทำครั้งเดียวแต่ว่าการปลูกหมอนเลี้ยงไหมก็ทำได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าปีหนึ่งเลี้ยงที่ครอบครัวมีหลายคนก็ได้ถึงสิบแปดรุ่นค่ะต่อปี
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นาโพและบ้านใหม่ชัยพจน์ล้วนมีฝีมือทอผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงโดยเฉพาะกลุ่มทอผ้าบ้านหนองว่าอำเภอนาโพมีภูมิปัญญาการเก็บขิตตีนดาวในผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงซึ่งมีภูมิปัญญาน้อยคนที่จะสามารถสร้างสรรค์งานทอผ้านี้ได้จากจุดเริ่มต้นนี้เองจึงเป็นที่มาของการศึกษาโครงการวิจัยสำรวจและวิเคราะห์จัดกลุ่มช่างศิลป์พื้นถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์ที่ต้องการศึกษาสืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาการทอผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงเก็บขิตตีนดาว
โครงการวิจัยสำรวจและจัดกลุ่มช่างศิลป์ท้องถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับสถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่นได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในการดำเนินโครงการในครั้งนี้คณะนักวิจัยได้เล็งเห็นความสำคัญในการที่จะศึกษาและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องการทอผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงเก็บขิตตีนดาวซึ่งช่างทอผ้าประเภทนี้คงเหลืออยู่ไม่ถึงสิบคนในจังหวัดบุรีรัมย์จึงได้พัฒนาออกมาเป็นหลักสูตรไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาอีกทั้งเพิ่มมูลค่าให้กับงานศิลป์ในท้องถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนต่อไปจึงได้จัดทำเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดงานศิลป์ให้คงอยู่จึงได้พัฒนาหลักสูตรออกเป็นสามหลักสูตรได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรการผลิตผ้าไหมมัดหมี่คุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนจำนวน หก ชั่วโมงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้และทักษะด้านการผลิตผ้าไหมประเภทต่างๆการทดสอบการตกติดของสีความสม่ำเสมอของการทอเนื้อผ้าการใช้สารเคมีที่ปลอดภัยในการย้อม สอง หลักสูตรการย้อมสีเส้นไหมจากวัสดุธรรมชาติจำนวน สามสิบ ชั่วโมงผู้ที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้คือนายสุรโชติตามเจริญครูศิลป์ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเภทเครื่องทอใช้หลักการสกัดสามแม่สีหลักโดยใช้สีจากธรรมชาติแทนการใช้สีเคมีคือสีแดงจากครั่งสีเหลืองจากแก่นเขและมะพูดและสีน้ำเงินจากคราม สาม หลักสูตรการทอผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงเก็บขิตตีนดาวจำนวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนางไอ่วันสุวรรณแม่ครูภูมิปัญญาที่มีความเชี่ยวชาญในการทอผ้ามาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ซึ่งการทอผ้าไหมมัดหมี่เก็บขิตตีนดาวเป็นวิธีการทอผ้าที่ใช้อุปกรณ์เก็บขิตที่ทำมาจากไม้ไผ่มาทำเป็นเขาฟืมร้อยผูกทั้งด้านบนและด้านล่างเข้ากับเส้นยืนที่ได้เตรียมไว้ในกี่ทอผ้า ตามลวดลายที่ต้องการเริ่มการทอด้วยการสอดกระสวยเส้นพุ่งไปตามลำดับเขาฟืมที่มัดไว้ไปเรื่อยๆจะทำให้เกิดลวดลายนูนบนผืนผ้าจากการฝึกอบรมทั้งสามหลักสูตรทำให้เกิดผู้ที่สามารถทอผ้านี้ได้จำนวนสิบคน
รู้สึกดีใจและขอขอบคุณวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ที่นำโครงการดีๆเข้าสู่ชุมชนทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงเก็บขิตตีนดาวและทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่สูญหายไปครับ
แม่รู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมอบรมดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ได้ความรู้จากโครงการดีๆอย่างนี้นะคะทำให้สินค้าของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นจ้ะ
แม่ได้มีโอกาสไปขายผ้าที่เมืองทองสิบปีแล้วค่ะ แม่เอาผ้ามัดหมี่ตีนแดงผ้าประจำจังหวัดบุรีรัมย์ไปขาย สิ่งที่แตกต่างจากที่อื่นคือของเราเป็นผ้าเก็บขิตตีนดาว มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นจากราคาปกติมัดหมี่เฉยๆ สองพันห้าร้อย มันจะขึ้นเป็น สี่พัน ห้าพัน เลยค่ะ
ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะคะพี่น้องประชาชนที่มีรายได้เสริมนะคะจากการทำนาจากการเกษตรกรรมนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการทอผ้าในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากผ้านะคะณวันนี้นะคะเรามีการเก็บยอดรายได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาจนถึงเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเรามียอดรายได้ทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะยอดที่มีรายได้มากที่สุดนะคะอยู่ที่ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นผ้านี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งผลงานของชุมชนของคนบุรีรัมย์ที่สามารถส่งผลให้พี่น้องในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ
การดำเนินงานในครั้งนี้สถาบันช่างศิลป์นำโดยท่านสิริกรมณีรินทร์ผู้อำนวยการสถาบันช่างศิลป์ได้มาติดตามตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจในการดำเนินงานจากจุดเริ่มต้นเล็กๆกับความตั้งใจที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาการทอผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดงเก็บขิตตีนดาวที่แสดงถึงความปราณีตและเป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นในการทอผ้าไหมของชาวบุรีรัมย์ให้กับคนรุ่นหลังได้สืบทอดคุณค่างานศิลป์นำไปสู่ผลสำเร็จที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงดำรงอยู่สืบไป